Facehook
เฮ้ยเข้ามาเม้นสิเข้ามาเม้นเลย Voice เม้นกับ Facehook Facebook Facebook Voice เม้นเม้นเด็กเม้นเลย
Facehook
สนับสนุนโดยโอเคฮุกสนุกโดน
ประเด็นของเราวันนี้ถามกันไปว่านะครับวิธีหยุดการจราจรของแก๊งอันธพาลเนี่ยมีวิธีการหยุดยังไงกันบ้างนะฮะมีบอกว่าให้จับยัดลงหม้อนะแล้วก็ไปถ่วงน้ำเลยพี่
Oh my god!
นี่แม่นาคแล้วล่ะ นะครับแล้วก็เวลา <laughs> คือถ้าแกไปจับไม่ดีเนี่ยมันยื่นแขนออกมาจับแกอีกนะฮะ นะครับแล้วก็มีบอกว่าให้พี่นั่นแหละไปยืนแก้ผ้าแล้วก็เต้นนะสักพักหนึ่งมันหยุดเองมันหยุดตีกันมาตีพี่แทนอ่ะ แล้วพาพี่ส่งโรงพยาบาลด้วยนะฮะ ถ้าอาการจะแบบสาหัสแล้วล่ะ นะครับแล้วก็มีบอกว่าให้เอาสาวๆนะพวกนางแบบหนังสือแบบว่าบิวนิดนึงอ่ะไปยืนอ่ะแล้วก็เดี๋ยวสักพักเนี่ยมันจะหยุดเอง มันจะมาทำอะไรน้องเขาหรือเปล่า ไม่คุ้มนะฮะ
Oh my god!
โย่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
บอลแพร่ครับ
แฟนคลับพี่เบียร์นี่
เขาเป็นแฟนคลับบอล บอลเมื่อไหร่จะมีผลงานใหม่ครับเขาได้ถือป้ายไฟไปบอกชื่อเพลงนั้นให้
อ๋อก็คงจะปีหน้าครับ
เนี่ยนะเด็กผมคนที่ผมเป็นแฟนคลับจะต้องเป็นแบบนี้หลงตัวเองหลงทางหลงเกี่ยวกับเรื่องว่าตัวเองเป็นอะไรอยู่ตอนนี้แบบนี้เลยคือสิ่งที่ผมต้องการนะครับอยู่บนโลกจินตนาการเป็นตูมตามเดอะสตาร์ตลอดเวลา
ถูกต้อง
บอลครับวันนี้ถ้าเกิดแบบว่ามีแบบคนไม่ดีมันแบบชอบก่อจราจรอย่างนี้นะฮะ ไม่เกี่ยวกับจราจรนี่นะครับน้องบอลจะ มีวิธีแก้ไขยังไง
วิธีแก้ไขผมก็ไปปูเสือตรงกลางแล้วก็ตั้งวงไพ่แล้วก็ถาม ใครเล่นบ้างขาขาด
ครับสักพักหนึ่งนะครับ
มันมาครบ4ที่เหลือไปจราจรต่อ
ไม่สักพักหนึ่งไอ้บอลตะโกนขาขาดนะครับมันมองเสร็จปุ๊บเฮ้ยยังไม่ขาดงั้นฟันให้มันขาดดีกว่าวะ นะครับไอ้บอลขาเป๋กลับบ้านเลย
ผมมีแผนสำรอง
มีแผนสำรองด้วยบอกแล้วผมเนี่ยเป็นแฟนคลับเขา
นายเจ๋งว่ะ
ยื่นท่อแอร์ให้มันเลยเต็มที่เลยพี่
ไม่ใช้อาวุธใช้ท่อแอร์ตีหลังกัน
โอ้โห
สุดยอดแล้วนะครับน้องบอลนี่
สวัสดีต้าครับ
สวัสดีครับพี่เจนนี่
สวัสดีฮะเฮ้ยต้าปราบการจราจรปราบแก๊งเกเรกวนเมืองทำยังไงดีฮะต้า
โอ้ยไม่ยากสิ
ไม่ยากเหรอทำไงดี
ต่อ
ทำไง
พี่ไปตัดกระบอกไม้ไผ่มาเลยใช่ป่ะ แล้วอึใส่ในนั้น
แล้วอึใส่ในกระบอกไม้ไผ่ แล้วทำไงต่อ
จับตั๊กแตนใส่แล้วสัก100 ตัว
แล้วจับตั๊กแตนใส่เข้าไปอีก มีกระบอกไม้ไผ่ตอนนี้มีทั้งอึมีทั้งตั๊กแตนแล้วทำยังไงต่อ
โยนไปเลย
โยนเข้าไปกลางวงพวกมันเลย
กลางวงมาเลย
โอ้โห โอ้โหกระบอกไม้ไผ่แตกขี้เลี่ยลาดอึเลี่ยลาดตั๊กแตนบินออกมาว่อน โอ้โห ต้าแกคิดได้ยังไงเนี่ย โอ้โหแม่มันเหลือเชื่อจริงๆเอ้ยตาเอ้ย
Facebook
เข้ามาเม้นสิเข้ามาเม้นเลย Voice เม้นกับ Facehook Facehook Facebook Voice เมนเมนเด็กเมน
Facehook
สนับสนุนโดยโอเคฮุกสนุกโดน